สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์สมุนไพรกระชายผงชงสำเร็จรูปอีกค่ะ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรกระชายผงชงสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีสรรพคุณทางยานานับประการค่ะ เช่น ช่วยปรับสมดุลให้กับร่างกาย ช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นขับลม ช่วยให้กระเพาะและลำไส้เคลื่อนไหวได้ดีค่ะ เป็นยาอายุวัฒนะชะลอวัยบำรุงหัวใจบำรุงกำลังค่ะและที่สำคัญนะคะ ช่วยเสริมภูมิต้านทานเชื้อไวรัสต่างๆให้กับร่างกาย ตอนนี้ก็เช่นไวรัสโควิด 2019 นะคะ ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เยอะเลยค่ะ ก็คือผ่านงานวิจัยแล้วนะคะว่ากระชายขาวสามารถต้านทานเชื้อไวรัสได้นะคะค่ะ สำหรับ สมุนไพร กระชายผงชงสำเร็จรูปอันนี้นะคะ ก็คือกระบวนการการผลิตก็คือผลิตจากกระชายขาวหรือกระชายเหลืองบ้านเรานี้นะคะ ด้วยกระบวนการการผลิตแบบฟรีซดรายค่ะ ฟรีซดรายก็คือเอากระชายจำนวนเยอะๆนะคะ ไปแช่แข็งแล้วก็เอาไปอบด้วยอุณหภูมิต่ำๆ เพื่อให้ยังคงเหลือคุณค่าสารอาหารอยู่ในกระชายถึง 92% ค่ะ ค่ะ ก็คือกระบวนการการผลิตแบบฟรีซดรายค่ะ ก็จะดื่มง่ายนะคะ กลิ่นก็จะหอมระเหยอ่อนๆค่ะ สามารถชงดื่มได้ตลอดวันค่ะกล่องหนึ่งก็มี 15 ซองค่ะ 1 ซองนะคะ ก็สามารถชงกับน้ำร้อนได้ประมาณ 1 แก้วนี้นะคะ ค่ะ ประมาณ 120 มิลลิลิตร หรือแบบขวดนะคะ ก็คือสามารถชงกับน้ำร้อนได้ 1 แก้วนี้ก็คือประมาณใช้ 1 ช้อนชานะคะ ชงกับน้ำร้อนได้ประมาณแก้วนี้นะคะ ก็จะดื่มง่ายนะคะ ไม่ฉุนไม่เผ็ดนะคะค่ะ เหมือนกระชายสดนะคะค่ะ สรรพคุณทางยาก็จะมีหลายอย่างเลยค่ะ เช่น ช่วย ลดกรดไหลย้อน หรือเป็นลมวิงเวียนค่ะ ก็คือแพทย์แผนไทยจะเรียกกระชายขาวว่าโสมไทยค่ะ เพราะว่ามีสรรพคุณหลายอย่างคล้ายโสมค่ะ เช่น ชะลอวัย เป็นยาอายุวัฒนะ บำรุงกำลังและเสริมสมรรถภาพทางเพศและที่สำคัญนะคะ ก็คือจะมีแคลเซียมจากธรรมชาติค่ะ ก็คือแคลเซียมจากธรรมชาติก็คือบำรุงกระดูกให้แข็งแรงค่ะค่ะ สรรพคุณทางยาก็จะมีหลายอย่างเลยค่ะ กล่องหนึ่งก็มี 15 ซองนะคะ ราคา 180 บาทค่ะ ขวดหนึ่งก็ จะมีอยู่ตอนนี้ 130 กรัมนะคะ ราคา 250 บาทค่ะ ค่าส่งก็จะอยู่เท่ากันนะคะ ต่อขวดหรือต่อกล่องอยู่ที่ 40 บาทค่ะ หรือ 3 ขวดหรือ 3 กล่อง ค่าส่งก็จะอยู่ที่ 60 บาทเท่ากันค่ะ สนใจก็ทักมาได้ใต้คลิปนี้หรือใต้โพสต์นี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ